ครับเขากำลังจะโชว์ นกอินทรีล่ากระต่ายนะครับ กระต่ายจริงด้วยเนี่ยกระต่ายเนี่ยกระต่ายตัวนี้ ยังเป็นๆอยู่เลย มานี่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เดด ตายแล้วเหรอ
No, not yet. It's alive.
เฮ้ยกัดแล้ว อุ้ย
ที่นี่เขาจะเรียกอินทรีทองนะคะ
อืม